ท่านตั้งรัฐมนตรีแบบแหกทุกกฎลดทุกโปรโปรไฟไหม้ของเพื่อไทยก็สู้ท่านไม่ได้ครับเพราะว่าท่านตั้งบุคคลที่มีปัญหาครับสมัยก่อนเดี๋ยวผมเคยฟังเพลงท่านประธานชื่อเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันอย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญาแต่ถ้าเขียนเพลงในยุคนี้สะท้อนการเมืองไทยครับไม่ใช่รางวัลแด่คนช่างฝันครับแต่เป็นรางวัลแด่คนช่างหักหักเข้าไปหมดหักนายเก่าหักขั้วรัฐบาลเดิมหักพรรคเพื่อไทยเรื่องจิ๊บจิ๊บครับแต่ผมหวังว่าท่านหักใครได้ก็หักไปครับแต่อย่าหักหลังประชาชนโดยการตั้งรัฐมนตรีต้นทุนต่ำครับไม่ใช่สายการบิน low cost ครับและราคาที่ประเทศต้องจ่ายมันสูงเกินไปหรือไม่กับรัฐบาลเฉพาะกิจที่กล้าตั้งบุคคลที่มีปัญหามาเป็นรัฐมนตรีผมอยากจะตั้งชื่อเรื่องในเส้นเรื่องที่อภิปรายในวันนี้ว่ารอยด่างพร้อยที่ยากจะลบเลือนผมจะว่าด้วยความไม่น่าเชื่อถือของรัฐมนตรีบุคคลระดับรองนายกรัฐมนตรีที่ท่านไปตั้งมาครับคนแรกครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับผมเคยดูคลิปครับท่านมีคลิปที่เป็นไวรัลถ้าเป็นรายการทีวีก็ชื่อว่ารายการคลิปดังข้ามปีครับท่านมีคลิปดังในอดีตครับผมจำได้ทุกเม็ดครับนายกรัฐมนตรีที่ไปตั้งบุคคลมีปัญหาแบบนี้จะถือว่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่อีกสักหนึ่งคนครับเอาระดับรองนายกรัฐมนตรีเล็กๆไม่ใหญ่ๆพูดครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ครับ เจ้าของสโลแกนพวกกันสำคัญเสมอครับ ท่านสุชาติชมกลิ่นสมัยท่านอยู่รัฐบาลแปดปีเขาตั้งฉายาท่านว่ารัฐมนตรีสุชาติชมเก่งครับเพราะท่านชมนายกในยุคนั้นเต็มเหนียวแต่วันนี้ผมฟังเพื่อนสมาชิกทั้งพรรคฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายค้านพูดนี่ผมว่าสุชาตินี่ไม่น่าจะนามสกุลชมกลิ่นแล้ว เหมือนท่านสุชาติน่าจะต้องนามสกุลเริ่มมีกลิ่นแล้วครับผมเอาเรื่องตึกสกายนายครับเมื่อคราวท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมไปซื้อตึกครับแล้วราคาสูงถึง หกหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หกหมื่นแปดพัน บาทต่อตารางเมตรครับทั้งที่ราคากลางราคามาตรฐานมันอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทต่อตารางเมตรสำนักงานประกันสังคมในยุคนั้นครับซื้อตึกนี้ในราคาสูงเกินจริงไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ผมก็ถาม ไม่ได้กล่าวหาครับผมทิ้งท้าย ด้วยคำกล่าวที่เป็นอมตะวาจาว่า ความรับผิดชอบทางการเมือง ย่อมเหนือความรับผิดชอบทางกฎหมายเส้นแบ่งของการเป็นรัฐมนตรีเป็นได้หรือไม่ได้ขาดคุณสมบัติได้หรือไม่นั่นเป็นเรื่องของเส้นแบ่งทางกฎหมายครับแต่คุณธรรมจริยธรรมทางการเมืองซึ่งบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองควรจะมีสูงกว่ามาตรฐานทางกฎหมายหรือไม่ ผมฝากไว้ให้คิด